มาต่อนะคะ คราวที่แล้วนะคะ คุณครูได้ ค้างเอาไว้ว่า ประเทศในภูมิภาคเอเชียของเราเน่ะจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็คือ ส่วนที่เป็นผืนแผ่นดินใหญ่ นะคะ ส่วนที่เป็นผืนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็ ส่วนที่เป็น หมู่เกาะนะคะอันนี้นะคะ ผืนแผ่นดินใหญ่มีประเทศอะไรบ้าง มีพม่าหรือเมียนมานะคะ ไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชานะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเกาะหรือหมู่เกาะนะคะ เกาะกับหมู่เกาะต่างกันยังไงนะคะเกาะก็คือมีเกาะเดียวเช่นสิงคโปร์นะคะ หมู่เกาะก็ หลายๆเกาะรวมกันอย่างเช่นอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์นะคะ ตอนนี้ก็บรูไน ติมอร์เลสเต ตอนนี้ก็จะในส่วนของการเป็นเกาะนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเขาจะแบ่งออกเป็นกี่โซน โซนอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ก็จะมีแม่น้ำที่สำคัญเช่นแม่น้ำโขงนะคะ แม่น้ำโขง แม่น้ำแดง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำอิระวดีนะคะ เจ้าพระยาอยู่ในประเทศไทย แม่น้ำแดงอยู่ในกัมพูชา เอาโทษที แม่น้ำแดงอยู่ในเวียดนามนะคะ แล้วก็แม่น้ำอิระวดีก็อยู่ใน ประเทศพม่าหรือเมียนมานะคะ อันนี้เป็นเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำก็จะเป็นโซนที่มีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่ามันก็จะเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ สามารถทำมาหากินทำอาชีพเกษตรกรรมอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะคะ ในส่วนที่เป็นชายฝั่งทะเลคาบสมุทรแล้วก็หมู่เกาะต่างๆนะคะ ก็จะมีสิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะคะ พวกนี้ก็จะประกอบอาชีพนะคะ เป็นประมงนะคะ แล้วก็ทำแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ เขตที่ราบสูงนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ทางตะวันออกของพม่านะคะ บริเวณนี้มีประชากรอาศัยอยู่น้อย แต่ว่า มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญนะคะ ก็คือป่าไม้นะคะ ไม้ที่ ใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็อัญมณีหรือพวกเพชรพลอยต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วก็อีกอันสุดท้ายก็คือเขตเทือกเขานะคะ เขตเทือกเขาก็ในภูมิภาคของเราเนี่ย มันมีเทือกเขาที่ เขาเรียกว่าไม่สูงมากนะคะ อย่างเช่นเทือกเขาในรัฐฉานของพม่าหรือเมียนมานะคะ แล้วก็เทือกเขาที่บริเวณเกาะสุมาตราแล้วก็เกาะชวาในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ส่วนของบริเวณเทือกเขาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มีประชากรอาศัยอยู่เบาบางนะคะ เนื่องจากว่า มันไม่มีความสะดวกสบายในการที่จะดำเนินชีวิตหรือการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ แต่ เราก็จะมีประชากรที่เขาอาศัยอยู่นะคะ ที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นชนเผ่านะคะ ที่อาศัยอยู่ตามที่ต่างๆนะคะ ตามเขาเรียกว่าตามความ คุ้นเคยของเขานะคะ ที่อยู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณในส่วนของเทือกเขาหรือว่าในส่วนของหมู่เกาะนะคะ อากาศในภูมิภาคเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่างที่คุณได้เล่าให้ฟังในเบื้องต้นนะคะว่าอากาศในภูมิภาคของเราเนี่ยจะเป็นแบบร้อนชื้น เพราะอยู่ในเขตมรสุมนะคะ มีทะเลมีมหาสมุทรล้อมรอบทุกด้านเลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาถึงตุลา มีฝนตกเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ อิทธิพลลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนก็ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงนี้จะเป็นช่วงแล้งนะคะ แล้วก็รับอิทธิพลจากทางจีนนะคะ มีฝนตกน้อยแล้งแล้วก็อากาศก็จะหนาวเย็นนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยบ้านเรามันก็หนาวเย็นไม่นานนะคะ ทรัพยากรที่สำคัญในภูมิภาคของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นป่าไม้ นะคะ สัตว์ป่าแร่ธาตุอัญมณีนะคะ เพชรพลอยต่างๆน้ำมันก็มีการขุดค้นพบในภูมิภาคของเรานะคะ ทรัพยากรดินนะคะ พวกแร่ต่างๆ พวกนี้แล้วก็มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เหมาะในการทำเกษตรกรรมโดยที่เราไม่ต้องไป พึ่งพาทรัพยากรจากภูมิภาคอื่นๆนะคะ แล้วก็เหตุผลนี้แหละนะคะที่เป็นเป้าหมายสำคัญที่ทำให้ชาติตะวันตกนะคะ ในสมัยก่อนนั้นได้พยายามเข้ามาที่จะครอบครองนะคะ ครอบครองประเทศในภูมิภาคของเรา เพราะว่าเขาต้องการทรัพยากรธรรมชาติของพวกเรานะคะ